ฉันโกรธแล้วนะ เมื่อฉันโกรธ ฉันรู้สึกว่าในท้องของฉันมีภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิด ตุ้ม เมื่อฉันโกรธ ฉันอยากเตะ อยากตะโกน และอยากกระทืบเท้า กระทืบเท้า กระทืบเท้าสุดแรงเกิดให้โลกสั่นสะเทือนไปเลย ฉันอยากจะวิ่ง วิ่ง แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆไม่หยุด ใครๆก็เคยโกรธทั้งนั้นแหละ มีหลายอย่างเลยล่ะที่ทำให้ฉันโกรธแทบบ้า เช่นเวลาที่ฉันกลายเป็นตัวตลกของเพื่อน หรือเวลามีใครมาพังปราสาททรายของฉัน หรือถูกแม่ดุทั้งๆที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักนิด ไม่ผิดหรอกนะถ้าจะโกรธ แต่ถ้าความโกรธของฉันไปทำร้ายใครเข้าแล้วก็ผิดแน่ๆ เมื่อฉันโกรธ ฉันจะพยายามทำอะไรก็ได้ ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เช่น สูดลมหายใจลึกๆ เฮือกโตๆ เข้าและออก หรือหลบไปอยู่ในที่ที่ฉันชอบเงียบๆคนเดียว การเล่าให้ใครสักคนที่ห่วงใยเราฟังว่าเราโกรธเรื่องอะไร ก็ทำให้ความโกรธหายไปได้นะ แต่บางทีฉันก็โกรธโกรธตัวเองเลยนะ ที่นึกไม่ออกว่าเมื่อกี้นี้โกรธเรื่องอะไรอยู่ น่าขำจริงๆเลยล่ะ